สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานตัว THC Smart Work นะครับ ให้ทุกท่านกรอก username แล้วก็ password นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะมาที่หน้าแรกของตัว THC Smart Work นะครับ โดยในส่วนแรกจะเป็นเมนูสำหรับสำนักงานบัญชี แล้วก็เมนูที่ 2 เป็นสำหรับบัญชีนะครับ เมนูที่ 3 เป็น Supplier เมนูที่ 4 เป็นระบบสต็อก เมนูที่ 5 จะเป็น Product นะครับ ส่วนเมนูที่ 6 จะเป็นลูกค้า เมนูที่ 7 จะเป็น Project ส่วนเมนูที่ 8 จะเป็น Subscription นะครับ ส่วนเมนูที่ 9 จะเป็นออกเอกสารนะครับ เมนูที่ 10 จะเป็น To Do List ใช้ในการจ่ายงาน เมนูที่ 11 จะเป็นเป้าหมายนะครับหรือ Goal เมนูที่ 11 จะเป็นข้อมูลบริษัท ส่วนเมนูสุดท้ายจะเป็นจัดการบุคคลนะครับ โดยรายชื่อที่เห็นอยู่นี่จะเป็นรายชื่อสำหรับคนที่มีสิทธิ์ใช้ตัว THC Smart Work นะครับ โดยจะมีข้อมูลพื้นฐานเป็นชื่อ แล้วก็รหัสพนักงานนะครับผม ในตัวอย่างนี้ผมก็ได้มีสร้างไว้แล้วนะฮะ เราสามารถแก้ไขได้นะครับผม โดยตัวรหัสเนี่ยเราจะไม่สามารถรับรู้ได้แต่สามารถรีเซ็ตให้ทางผู้ใช้งานได้นะครับ หลังจากนั้นให้กดแก้ไขข้อมูลบุคคลนะครับ ระบบจะมีการแจ้งเตือนว่าแก้ไขอะไรไปมั่งสำเร็จไม่สำเร็จนะครับสำหรับตัวอย่างการใช้งานนะครับ จะเป็นคุณกบฝ่ายบุคคลนะครับผม อันนี้เราก็จะสามารถติ๊กให้เขาดูได้เฉพาะ To Do List เป้าหมาย แล้วก็ข้อมูลบริษัทเท่านั้นนะครับผม ในส่วนของคุณจิ๊บก็เช่นกันนะครับผมเป็นบริษัทรับทำบัญชีจะไม่มีตัวรหัสพนักงานนะครับผมเราก็สามารถเลือกให้เขาเห็นแค่เฉพาะเมนูสำหรับสำนักงานบัญชีเท่านั้น ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นการสอน User ใหม่นะครับผม โดยสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือ username นะครับผม username อันนี้เป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นคุณเคนนะครับผม ส่วนอีเมลนะครับ อันนี้จะใส่ยังไงก็ได้นะครับผม ในกรณีที่ผู้สมัครไม่มีอีเมลนะครับ ให้พิมพ์ชื่อตามด้วย at แล้วก็ชื่อบริษัทแล้วก็ .com นะครับ ส่วน password อันนี้ก็แล้วแต่ทางเขาตั้งเลยนะครับ ส่วนรหัสพนักงานก็อ้างอิงจากระบบเงินเดือนได้เลยครับ เลขหมายโทรศัพท์อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนชื่อนามสกุลอันนี้จะใส่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ส่วนเพศอันนี้ไม่ระบุก็ไม่มีปัญหานะครับ เราก็สามารถติ๊กได้เลยว่าเราจะให้เขามองเห็นในเมนูไหนบ้าง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เขาเป็นจัดซื้อนะครับผมเขาก็จะเห็นพวกนี้นะฮะ และนี่คือการจัดการบุคคลของระบบ THC Smart Work นะครับ